พี่น้อง เลิกงานแล้วก็มายาง
มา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 เล่นน้ำแต่ปกติมันมีเด็กเล่นแต่ทีนี้
ถ้าไอ้ปั๊บมามันก็ลงน้ำมึงเชื่อกูเถอะ
ไอ้ไม่ไม่ปกติมันมีเด็กเล่น แต่นี่โคโรนาเขาไม่ให้เด็กเล่นพอเขาเห็นเด็กปุ๊บเขาก็ไล่เลย เนี่ย มันจะมีเด็กวิ่ง
มันสิเปิดอันสูงกว่านี้ค่ะมันเด็กน้อยมากนะมันสิเปิดขึ้นสูงกว่านี้อยู่
มันจะเปิดครึ่งเดียวอ่ะไอ้ตัวนี้กับตัวนั้นเปิดหมด จะเปิดหมดแหละ
แม่ก็พอกับนั่งเบิงให้ลูกเล่นน้ำแต่ว่าตอนนี้คาโรนาเขาบ่ให้เล่นดอกพี่น้อง
เขาไม่ให้เล่น
มาเบิงหยังหัวสิพามาเบิงเขาขายขนมเลิกงานแล้วก็ได้
เด็ก อันเด็กมันจะวิ่งวิ่งแล้วน้ำมันในนั่นไง
มันจะเปิดขึ้นโค้งให้มันรัดกันไง
โคงรับกัน
เลิกงานพาอยากกลับบ้านพี่น้องตะมุตะมิอย่างนี้อย่างหนาอยู่นี่
อันนี้ก็ยัง อันนี้มาได้ยัง
อันนี้มันยางสองรอบแล้วมื้อนี้นะ
ปั่นจักรยานรอบนึงแต่ทนเด็กเนี่ยอันนี้
อันนี้ไงร้านที่มันขายพวกสมุนไพรไม่ใช่เหรอ
เออ เนี่ยแหละที่ปูนบอกว่าหนูมาซื้อไอ้นี่กินแต่ในหนูก็ไม่ได้กิน
นึกว่ามันตลาดนัดบ่แม่นมันมาขายขนมกันซื่อๆก็เลยคิดพ้อว่ามันสิตลาดนัดจั่งไหนแต่อันโควิดเขาบ่ให้จัดอยู่แล้ว
โอ้แม่ ขายขนมมันไปทั่ว
นี่แนวเราสิได้กินบ่สิได้เสียเงินบ่รึเราสิได้ <laughs> ย่างกลับไปกินตำบักหุ่งตำบักถั่วตำบักแตงตำแครอท
ขายขนมขายแยม
อ๋อแยมไม่ซื้อหรอกเราทำเองวันนั้น
เออ
แต่ถ้ามี
ขนมแยม
เออ เดี๋ยวดูซิดูรักให้ป๊าป๊าเฮ้เฮ้
Hej hej.
ว่า var någonting där blanda i rak det som krydda någonting stark eller
Citron.
Citron, eh, ja.
Mm.
Uh, hur mycket kostar de? Eller måste verket? Ja.
Det är 78 kronor.
Ja.
มันมีราคาบอกเลย
Där har du en
ชิ้นนี้
större bit, 125.
125. Tänka vad ska smaka lite. Men de där, det har chili eller hur?
Det, det här är rosépeppar.
เอ้ ยแต่ชิลิ
Ja.
รสชาติแบบ
Tror det, prova. Kan jag betala med eh, kort?
Swish eller kontanter.
Och Swish det går bra.
Ja. Du vill inte ha romsås också?
Så. Nej, det jag tror det räcker så, som de blandar kläder. Jag ska heter det, den där nummer eller?
Ja, det här.
เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนพี่น้อง
เอ้ไส้กรอกเอ้
ซื้อปลาลักให้ ซื้อปลาลักประมาณซื้อเส้นวิดมาถึงซาลามี่ก็บ่ได้กินโดนแล้ว
อันนี้มันเป็นอันเป็น
เอาซาลามี่ซาลามี่
พริก อันนี้พริก
ไว้แก้มเหล้า
เออ
เออแต่ขนมปังแกแซ่บว่ะ
อะ
ขนมปังแกอร่อย
ลำปังไหน
อันที่แกให้ชิมลังละหกสิบโครนน่ะ
อ๋อโอ้โหตังหลังหนึ่งเหรอ
Morotbröd
มีเยอะเหรอ
โลกว่าน่ะ
อ๋อ
ปกติถ้าร้านมันจะขายอยู่ร้อยยี่สิบ
หนูจะกินน้ำคนหลาย
เอาก็ค่อยซื้อตัวเนาะเขาหลายเขาก็ยืนห่างๆเขาก่อนสันพี่น้อง ไปเบิ่งทางนั้นมันคืออีหยังสันอ๋อ มันขาย kornbröd และพวกอัน
ไม่ใช่โคแม่เบลออ่านด้วยดิ
อะไรวะมึงก็เด้อพี่น้องเขาขายหยังโอ้เขามีขายพันคอก้าพันพวกแพนเค้กด้วย
อืมมีหลายอย่าง
คาเฟ่ไอเนี่ยขนมปังไอเนี่ย อยากกินอันที่นั่นนะเขาถืออยู่นั่นนะซื้อร้านใดนั่น
นี่ นี่
เออ อยากกินปลาท่องโกสเปนพี่น้อง ซื้ออันเดียวกินน้ำกันว่าเหมือดดอก
เอออยากกินน้ำ
เขาสิรับบัตรกูอีกบ่นี่เมื่อกี้กูก็บ่เขาบ่รับเด้อเมื่อกี้บัตรน่ะ เขารับเงินสดเสือกบ่ได้เอาเงินสดมาบัดนี้
ใช่เหรอ
เออ เมื่อกี้นี่เงินสดกับอ่าสวิส เออ อันนี้รูดได้ อันนี้รูดได้ มันมีเครื่อง ใกล้เข้าไปต่อคิว อยากกินปันเล็กน้อยเนาะบ่มีหยังขายหลายดอกซ้ำนี่ก็ตื่นเต้นแล้วพี่น้องสำหรับเมืองเฮานะตลาดนัดก็บ่มีหยังขนมก็บ่ได้กินพี่น้องมันมีผงพะโล้ก็เลยบ่ซื้ออุตส่าห์อยากกินแม่น้อยบ่มักขนมใส่ในผงพะโล้เขาเรียกอะไรว่าคานีน
อันนี้
มึงจะพาเดินอ้อมทำไมเดินผ่าถนนทางนี้สิมันจะได้ไปใกล้ๆหน่อย
เอาเผื่อไม่เจอหรือเปล่า
โอ้ยคัน มึงเดินตรงไปหันก็มึงเลี้ยวมานี่คันชั่วระยะซ้ำนี่นะมึงพ่อผู้บ่าวกูก็สิงึดมึงนะเว้ยสิไปกินตำแค่รสก็อบไก่บ้านแม่พินเพราะว่าไก่ให้แม่พินมาแล้วค่ะพากันแวะซื้อเลิกงานเว้นมันก็จังสี่แหล้วเนาะพินมันได้เลาะ
เออ
แต่ว่าจักหน่อยก็ห่วยหิมะมากก็บ่อ่อนซ่อนสิเลาะเด้อกันสิพายางนี่เออมาทางนี้มันก็ไกลกว่าเนาะเฮาเลยโง่พากันไปขามทางพุ่น เห็นหลอดไฟหน้ารถแบบนี้คิดถึงรถคันเก่าไอ้ควัน
พังแล้ว
รู้ได้ไง มันเพื่อนมันบอกบ่
ก็เขาบอก
ไปพี่น้องไปกินฮอตปานคอยย่างก่อน.